الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่อ อัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานฮิดายะห์ให้กับเราและให้เรานั้นได้มีโอกาสทำการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนอันทรงเกียรตินี้นะครับ แล้วก็ ที่อัลลอฮ์นั้นได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอดนั้น ในตอนหนึ่งในอายะห์ที่สองของการของการถือศีลอดนะครับว่าอัลบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมอัยยามัมมะอดูดาต การถือศีลอดนั้นที่ถูกบัญญัติไว้มันเป็นช่วงเวลาไม่กี่วันเท่านั้นเองอัยยามแล้วก็มะอดูดาตหมายถึงเป็นวันเวลาที่นับได้ก็คือยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันซึ่งตอนนี้เราก็อยู่วันที่หกแล้วนะครับซึ่ง มันก็พรุ่งนี้ก็คือหนึ่งส่วนสี่มันก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันเวลามันผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นถึงคุณ <coughs> คุณค่าของการถือศีลอดว่ามันมีความสำคัญและมีผลบุญมากอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะนำเกี่ยวกับเรื่องของ คุณค่าอย่างหนึ่งนะครับซึ่งหมายถึงว่าความประเสริฐอย่างหนึ่งของการถือศีลอด ของการของเดือนรอมฎอนนั้นนะครับ แล้วก็การถือศีลอดนั้นก็คือการที่ผลบุญของการถือศีลอดเนี่ยมันจะเพิ่มพูนนะครับซึ่งมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ว่าที่เรื่องของ ผลบุญน่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟัรดูก็เพิ่มพูนซุนนะห์ก็เพิ่มพูนเช่นเดียวกันนะครับไม่เหมือนกับเดือนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของฟัรดูนั้นนะครับก็คือที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กุลลุอามัลอิบนิอาดัมยุฎออัฟ อัลฮัสนุอัลฮัสนะตุอัชรุอัมซาลิฮา การงานของลูกหลานอาดัมน่ะทุกอย่างเลยน่ะ จะถูกทวีคูณนะครับถูกเพิ่มทวีคูณซึ่งความดีนั้นน่ะจะเพิ่มเป็นสิบเท่า จนกระทั่งถึงเจ็ดร้อยเท่านะครับแล้วแต่ ความเข้มข้นของอิคลาสนะครับว่าแต่ละคนอิคลาสอย่างไรบ้างและเขาทำด้วยความทุ่มเทอย่างไรบ้างอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ทุกสิ่งทุกเรื่องทุกเรื่องนะครับด้วยเหตุนี้อัลลอฮ์จะสามารถให้ผลบุญให้กับเขาเจ็ดร้อยเท่าหรือว่าจะกี่ร้อยเท่านะครับ เอ่อแล้วก็ ยกเว้นนะครับ แล้วก็อัลลอฮ์ได้ได้ตรัสว่ากอละตะอาลากอลลอฮุอัซซะวะญัลละอิลลัสซอมฟะอินนะฮูลีวะอะนะอัจซีบิ ยกเว้นการงานทุกอย่างอ่ะเป็นของลูกหลานอาดัมจะเพิ่มให้ถึงเจ็ดร้อยเท่ายกเว้นการถือศีลอด ที่มันเป็นของฉันก็คือของอัลลอฮ์ และข้าและข้าอัลลอฮ์บอกว่าและข้าน่ะจะตอบแทนเขาเอง ตอบแทนลูกหลานอาดัมน่ะด้วยผลบุญด้วยตัวของพระองค์เองเพราะนั้นไม่คิดนอกเหนือจากเจ็ดร้อยเท่านะครับมันไม่ใช่เจ็ดร้อยเท่าเพราะนั้นนี่คือบ่งบอกว่าฟัรดูเนี่ยนะครับจะเพิ่มพูนมากขึ้นในเรื่องของการถือศีลอด ซึ่งรายงานโดยนะครับ รายงานโดยมุสลิมนะครับและเรื่องของเอ่อเรื่องของ เอ่อ การเพิ่มพูนผลบุญในเรื่องของซุนนะห์ล่ะครับนั่นก็คือเอ่อท่านอัลฮาฟิซอิบนุฮัจอิบนุรอญับซึ่งเป็นที่รู้ดีในเรื่องของ เอ่อเรื่องของหะดีษนะครับ ท่านได้บอกในในหนังสือนะครับละตออิฟุลมาอาริฟว่า เอ่อท่านได้กล่าวถึง สาเหตุที่ผลบุญน่ะมันจะเพิ่มพูนขึ้นน่ะเพราะสาเหตุใด นั่นก็คือเพราะสาเหตุ ของเรื่องของเวลาที่มีเกียรตินะครับเวลาที่มีเกียรติก็คือรอมฎอนเนี่ยเป็นเวลาที่หนึ่งเดือนในในหนึ่งปีเนี่ยนะครับเป็นเวลาที่มีเกียรติและก็ เอ่อก็คือเดือนก็คือเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเวลาที่มีเกียรติและก็สิบเอ่อสิบวันในเดือนในในเดือนซุลฮิจญะห์นั่นก็เป็นช่วงเวลาที่มีเกียรติด้วยเหตุนี้ผลบุญจึงเพิ่มพูนนะครับแล้วก็เอ่อหลังจากนั้นนะครับ ท่านซัลมานอัลฟาริซีนะครับได้รายงานในหะดีษของท่านที่เป็นที่รู้จักนะครับก็คือใครก็ตามที่ ทำงานทำความดีเนี่ยนะครับไม่ว่าความดีใดๆเลยนะครับในเดือนรอมฎอนเนี่ย เท่ากับว่ากานกะมันอัดดาฟารีดอตันฟีมาซิวาฮู เท่ากับว่าเขาเนี่ยได้ทำใครก็ตามที่ทำ ฟัรดูในเดือนรอมฎอนเนี่ยเท่ากับเขาเนี่ยได้ทำ การกะมัน หมายถึงว่าความดีใดๆก็ตามนะครับทำทำความดีใดๆก็ตามในในเดือนรอมฎอนเนี่ยเท่ากับเขาเนี่ยได้ทำฟัรดูเลยผลบุญเนี่ยเท่ากับฟัรดูในเดือนอื่นนะครับถ้าเขาทำความดีเล็กๆน้อยๆที่เป็นซุนนะห์เนี่ยในเดือนรอมฎอน ผลบุญของเขาเท่ากับทำฟัรดูในเดือนอื่นๆนะครับ แล้วก็ วะมันอัดดาฟีฮิฟารีดะตันกานกะมันอัดดาซะบอีนฟารีดะตันฟีมาซิวาฮู นะครับและใครก็ตามที่ทำสิ่งที่เป็นฟัรดูน่ะปฏิบัติการงานที่เป็นฟัรดูในเดือนรอมฎอนเนี่ย เท่ากับเขานั้นน่ะได้ทำถึงผลบุญเท่ากับเจ็ดสิบฟัรดูในเดือนอื่นที่นอกเหนือเดือนรอมฎอนนะครับเพราะนี่บ่งบอกว่า ผลบุญน่ะในเรื่องทำงานธรรมดาทำงานที่เป็นซุนนะห์ก็เพิ่มพูนถ้าเป็นฟัรดูในในเดือนรอมฎอนก็เพิ่มพูนมากกว่าเดือนอื่นๆนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ท่านรายงานจากอิหม่ามติรมิซีนะครับว่า ท่านท่านท่านอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ถูกถามว่า ซอดะกอฮ์อันไหนที่ดีเลิศที่ประเสริฐสุดนะครับท่านกล่าวว่าซอดะกอตุนฟีรอมฎอน การทำซอดะกอฮ์ในเดือนรอมฎอนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือการทำความดีนะที่เป็นซอดะกอฮ์เนี่ย ในเดือนรอมฎอนน่ะได้ภาคผลผลบุญมากกว่าการทำซอดะกอฮ์ในเดือนอื่นนะครับอันนี้มาจากความประเสริฐของเดือนรอมฎอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ในในรายงานของท่าน ซอฮีไฮน์หมายถึงว่าซอฮีมุสลิมกับซอฮีบุคอรีนะครับ ซอฮีบุคอรีกับมุสลิมเนี่ยนะครับ จากท่านนบีมุฮัมมัดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้กล่าวว่าอุมเราะห์อุมเราะตุนฟีรอมฎอน ตุอดัลบิฮัจญะ การทำ อุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนเนี่ยผลบุญเนี่ยเทียบเท่ากับการทำฮัจญ์เลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คืออะไร นั่นก็คือ ความยิ่งใหญ่ของผลบุญในเดือนรอมฎอนนั่นเองนะครับภาคผลมันจะทวีคูณมากยิ่งขึ้น แล้วก็ ต่อไปก็คือ ท่านอบูบักรท่านอบูบักรบินอบีมารยัมนะครับรายงานมาจากบรรดา คณาจารย์ของท่านเชคของท่านทั้งหลายนั้นนะครับว่าพวกเขานั้นน่ะ พวกบรรดายุคก่อนๆยุคยุคของเขานั่นนะครับ จะกล่าวกันว่า เมื่อเดือนรอมฎอนได้มาถึงแล้วแล้วก็นะครับ พวกเขานั้นน่ะก็จะมีความเบิกบานใจนะครับเบิกบานใจเรื่องอะไรในเรื่องซอดะกอฮ์ฟันบะซาตูฟีฮิบินนะฟะกอนะครับพวกเขารู้สึกเบิกบานใจดีใจที่ว่าจะได้จะได้ทำซอดะกอฮ์ในเดือนรอมฎอนเพราะว่าอะไรเพราะผลบุญน่ะมันจะเพิ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ ฟะอินนันฟะอินนันนะฟะกอฮ์ ฟีฮิมุฎออะฟะตุนกันนะฟะกอฮ์ฟีซะบีลิลลาห์ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการการทำซอดะกอฮ์ในเดือนรอมฎอนน่ะผลบุญเนี่ยมันจะทวีคูณเพิ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นดังเหมือนกับเหมือนกับการทำทำใช้จ่ายไปในหนทางของอัลเลาะห์ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับ และเช่นเดียวกันตัสบีฮะวะตัสบีฮะฟีฮิอัฟฎอลมินอัลฟมินอัลฟิตัสบีฮะตินฟีฆอยริฮิการกล่าวการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเทียบเท่า การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ถึง หนึ่งพัน ครั้งนอกเดือนรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของผลบุญที่เราจะต้องฉกฉวยครับพี่น้องจะต้องเห็นค่าของเดือนรอมฎอนและฉกฉวยอย่าให้มันผ่านไปอย่างขาดทุนนะครับแล้วก็ท่านอิบนุรอญับเช่นเดียวกันนะครับได้กล่าวไว้ ว่า ในเมื่อการถือศีลอดเนี่ยในตัวของมันเองเนี่ยนะครับมีผลบุญมากกว่าการทำ อิบาดะห์อื่นๆแล้วนะครับดังนั้น การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน จึง มีผลบุญมากกว่าการถือศีลอดในเดือนอื่นๆเพราะอะไรเพราะว่าเป็นการถือศีลอดที่อัลลอฮ์นั้นทรงฟัรดูให้การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้นเป็นฟัรดูและก็เป็นอาร์กานุลอิสลามมันเป็นรุกนหนึ่งของผู้ที่นับถืออิสลามนั้นนะครับจะต้องปฏิบัติ สิ่งนี้เพื่อที่จะได้ดำรงอยู่ในการเป็นอิสลามของเขานะครับเพราะนี่คือสิ่งที่เป็น สิ่งที่เราจะต้องนะครับให้ความสำคัญแล้วก็ แล้วก็ท่านนั้น แล้วก็การการผลบุญนั้นน่ะจะเพิ่มพูนนะครับอันเนื่องมาจากสาเหตุหลายๆสาเหตุนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือชารฟุลอามิลอินดัลลอฮ์วะกุรบิฮิมินฮูหมายถึงว่าคนคนหนึ่งที่เขาเนี่ยมีเกียรติในทัศนะของอัลลอฮ์และมีความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากขึ้นดังนั้นคนแบบนี้เนี่ยนะครับผลบุญของเขาก็จะเพิ่มมากกว่าคนที่ลดลดต่ำลดน้อยลดด้อยจากเขานะครับในเรื่องของความตักวาในเรื่องของการใกล้ชิดของเขาต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านซุฮรีรอฮิมะฮุลลอฮ์นะครับได้กล่าวว่าการกล่าวการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนน่ะมีความประเสริฐมากกว่าถึงการกล่าวมากกว่าถึง หนึ่งพัน ครั้งที่กล่าวนอกเดือนรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง จากตรงนี้นั้นนะครับ จึงอยากจะให้ พี่น้องนะครับได้ให้ความสำคัญ ต่อ ให้ความสำคัญต่อเดือนรอมฎอนเวลาที่มัน เล็กน้อยที่หนึ่งเดือนที่มันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วและก็ สิ่งเราจะต้องให้ความสำคัญกับอัลกุรอานเพราะว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับอัลกุรอานในเดือนรอมฎอนนั้นมากกว่าในเดือนอื่นๆด้วยการอ่านมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สามารถอ่าน สะกดได้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้เขานั้นได้ตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยๆฉันจะอ่านวันละหนึ่งยุสถ้าเขาสามารถอ่านได้อย่าง สะกดตัวได้เนี่ยนะครับเขาสามารถอ่านหนึ่งยุสเนี่ยประมาณไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็อ่านได้แล้วนะครับเพราะนั้นขอให้เราอย่าพลาดนะครับเพราะนั้นอย่าให้การที่เรามายุ่งอยู่กับการส่งไลน์ส่งโพสต์นู่นโพสต์นี่เนี่ยให้มันมาฉกชิงเวลาของการที่เราจะให้ความสำคัญกับอัลกุรอานผลบุญของการอ่านกุรอานมากกว่าผลบุญที่เราจะส่งโพสต์นู่นโพสต์นี่ให้กับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เดือนรอมฎอนนั้นเรามาเข้มงวดมาติวเข้มว่าในเรื่องของติวเข้มในเกี่ยวกับกุรอานก็คือในการอ่านกุรอานให้มากๆและในการทำความเข้าใจกับอัลกุรอานให้มากๆว่า ทำอย่างไรให้อัลกุรอานเนี่ยมันเป็นแรงผลักดันให้กับเรา นอกเดือนรอมฎอนหลังจากเดือนรอมฎอนไปแล้วนะให้กุรอานนะมันเป็น แบบมันเป็นคบเพลิงที่จะทำให้เรานั้นมีชีวิตอยู่ในในกับอัลกุรอานในนอกนอกเดือนรอมฎอนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นนะครับพี่น้องนึกถึงความตายเพราะคนที่ไม่นึกถึงความตายน่ะไม่มีเป็นอันเป็นเรื่องยากมากที่เขาจะมีความตักวาและอย่างหนึ่งอยากจะให้พี่น้องได้ได้อะไรครับได้ได้ตระหนักนะครับว่าความตักวาเนี่ยมันจะต้องเราจะต้องเราต้องเช็คนะครับเช็คด้วยตัวเองเลยนะครับวินิจฉัยวินิจฉัยด้วยตัวเองเลยว่าความตักวาน่ะก็คือความเกรงกลัวอัลลอฮ์ความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ก็คือจะส่งผลไปในการเชื่อฟังในคำสั่งของอัลลอฮ์และเลิกละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามเพราะนั้นเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดที่เรานั้นน่ะ ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามและเราจะได้ความตักวาต่ออัลลอฮ์นั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นขอให้เราสังเกตตัวเราเองว่าเอ่อเราพูดในสิ่งโกหกเราพูดในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้ามให้พูดเราพูดนินทาพูดใส่ร้ายพูดโกหกพูดอะไรพูดดูถูกพูดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับด้วยด้วยคำพูดของเราที่ฝ่าฝืนกับอัลลอฮ์น่ะแสดงว่าเราน่ะไม่ได้อยู่ในผู้ที่ตักวาต่ออัลลอฮ์เพราะนั้นการถือศีลอดของเขาจะไร้สาไร้ผลนะครับเพราะนั้นด้วยเหตุนี้นะครับอยากจะให้เรานั้นเช็คนะครับผู้หญิงมุสลิมะนะครับถ้าออกไปนอกบ้านอัลลอฮ์บอกว่า ตามหลักแล้วอัลลอฮ์บอกว่าวะกอรนะฟีบุยูติกุนนะวะลาตะบัรรัจนะตะบัรรุจัลญาฮิลียะติลอูลาให้อยู่ครองเรือนอยู่ในบ้านและอย่าออกไปนอกบ้านโดยสภาพที่ว่าเปิดเผยหรือว่าโชว์โชว์โฉมของตัวเองของความสวยงามกับให้กับผู้อื่นนั่นแหละแต่มุสลิมะออกไปแล้วทาปากทาคิ้วทาแป้งทาทาแก้มทาอะไรให้เป็นสีที่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ปกติไม่ใช่ธรรมชาตินั่นคือการทำ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และเราเราถือศีลอดแต่เราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นคือการที่เราไม่ได้ความตักวาต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะนั้นขอให้เรานั้นตระหนักนะครับว่าความตักวาจะเกิดขึ้นต่อในในเมื่อเรานั้นละทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามและปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งใช้มิฉะนั้นแล้วเราถือศีลอดไปร้อยปีนะครับมันก็ไม่ได้ผลนะครับเพราะนั้นเราต้องมาเช็คว่าอัลลอฮ์บอกว่าสั่งห้ามอะไร นั่นคือหมายถึงว่าเรามาเรียนกุรอานเรียนความหมายแต่ละอายะว่าอัลลอฮ์สั่งห้ามอะไรเราก็นำไปสู่การปฏิบัตินั่นแหละครับคือการที่เรานั้นให้ความสำคัญกับกุรอาน กับอัลกุรอานในเดือนแห่งอัลกุรอานเพื่อที่เรานั้นจะนำไปสู่การปฏิบัติของเราแล้วนอกเดือนรอมฎอนด้วยอากูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรอฮีม